ได้เวลาของคนมักมว่วนชวนมม่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญชวนเที่ยวงานกาชาติจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี2568พบกับกิจกรรมการออกสลาดกาชาติการสแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชนเครือข่ายหมอนลำอีสานร,รวมรำวงย้อนยุครำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดอยังกมวนปี2เลือกชิมช็อปสินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปคุณภาพดีพร้อมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังยกทัพมาสร้างความสนุกความม่วนตลอดทั้ง10วันห้ามพลาดกับความสนุกสนานและกิจกรรมมากมาย 7 1 6ถึง16กุมภาพันธ์2568นี้ี้ณบริเวณสารกลางจังหวัดร้อยเอ็ดเที่ยวงานกาชาติร่วมทำบุญกับกาชาติช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยในจังหวัดร้อยเอ็ดบุเเเเดือเเืออนนวียยมมาาาาาสหลช จังหวัดยาสธรทขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแฮม,มาไล่เข่าตอกจังหวัดยโสธรทประเพณีที่หญิงใหญ่นึ่งเดียวในโลกณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนาชัยจังหวัดยาสธรทวันที่7ถึงวันที่11กุมภาพันธ์2568นี้เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสมนสเสน์มาไลเข่าตอกข่วมถวายมาไลเข่าตอกในวันมาคาบูชาชมการแสดงแสงสีเสียงและซื่อผสมที่สวยงามตระการตาและชมการประกวดมาไลเข่าตอกชิงถ้วยพระราชทานพร้อมชมชิมช็อปสินค้าโอท็อป ของกินของฝากมากมายอย่าลืมเด้อพี่น้องมาห่วมกันสืบสารและสัมผัสประสบการณ์ประเภทนี้หนึ่งเดียวในโลกกับประเภทนี้แหมาไล่เขาตอก7-11กุมภาพันธ์2 5 6 8นี้ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยาโสธรชาวฝ่ายาจสืบสารจนร่วมง,งานแหมาไล่เขาตอก i